ทุกคนคะวันนี้นะคะ แอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมนะคะ จะพาทุกคนมาชิมส้มตำจ่าบอย โอ้โห เรียกว่าคิวยาวมากอะ่ะ แล้วร้านนี้นะ เปิด 6 โมงเย็นนะคะ ทุกคนส้มตำอะไรคะเปิดตอน6 โมงเย็นแต่ขอโทษนะ เดี๋ยวดูเหอะรีวิวเหอะคนเยอะมากๆเลย เรารีบสัมภาษณ์จ่าบอยก่อนเลยพี่เขาเป็นจ่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปคุยกันเลยค่ะทุกคนมาค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกับจ่าบอยกันเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบอยสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้น้องบอยคือจ่าบอยหรือว่าเป็นนามแฝงหรือ
อ๋อเป็นฉายาครับผม
ฉายานะคะ ทุกคนเป็นฉายาของน้องบอยนะพี่เรียกน้องบอยเนาะ
ครับ
อันนี้น้องบอยก็คือเป็นคนตำส้มตำนี่เลยนะคะ เราต้องรีบสัมภาษณ์น้องเพราะน้องคิวยาวมาก น้องทำไปคุยไปขอเวลานิดนึง
ครับผม
น้องเปิดตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
6 โมงถึง4 ทุ่มครับพี่
6 โมงถึง4 ทุ่มนะคะ6 โมงเย็นเปิดทุกวันหรือเปล่าน้องบอย
ครับผม ก็ หยุดทุกวันที่10 20 30ครับผม
หยุดทุกวันที่10วันที่20แล้วก็วันที่ 30นะคะ
ครับของทุกเดือนเลยครับ
แล้วหรือว่าบางครั้งอาจจะมีธุระด่วนๆก็ต้องหยุดเนาะใช่แล้วก็ ถ้าเกิดว่าทุกคนมาถ้าคิดว่าเจอน้องนี่แหละกับพนักงานช่วยกัน
ใช่ครับผม
โอ้โห
จะมี <laughs> อยู่ตอนนี้ครับ
แล้วตอนนี้นะคะ น้องบอยคิวยาวมากนี่เรามาตั้ง6 โมงไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยคิวยาวแล้ว เราไม่กล้าชวนคุยเยอะเดี๋ยวใส่ผิดใส่ถูก <laughs> แต่เราดูน้องทำกันดีกว่าเนาะอันนี้
ครับ
คือ อันนี้ตำอะไรคะน้องบอย
วันนี้ปลาร้าทะเลครับ
ปลาร้าทะเลอะค่ะ ดูเลยนะคะทำเร็วมาก ช่วงนี้น้องบอยทำได้เลยนะ คิวยาวมากเลยอันนี้แค่เริ่มสตาร์ทนะ
บินก็จะตามนี้เลย
ทุกคนมานี่อาจจะต้องรอคิวหน่อยนะแล้วที่ร้านนี้จะรับ Grab นะคะ
ครับ
LINE MAN เป็น Grab เนาะก็คือ
มีแก๊ป
โทรสั่งได้แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ถ้าเกิด โทรมาสั่งก่อนก็จะได้คิวก่อนเนาะไม่ต้องรอนานจองคิวได้
ครับจองคิวได้
เปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
5 ปีครับผมตรงนี้
5 ปีตรงนี้อยู่หลัง
ครับ เริ่มจากตรงนี้เลยฮะ
เริ่มจากตรงนี้อยู่หลังเรือนจำ เรือนจำกลางนครสวรรค์
ตามเส้น
5 ปีแล้ว แล้วก็น้องคิวยาวมากน้องต้องใช้สมาธิในการตำเพราะแต่ละคิวไม่เหมือนกันเผ็ดมากเผ็ดน้อย โอ้โหดูทำนี่เพลินมากนะคะ
อันนี้โต๊ะห้านะหนู
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเนาะ
ครับ
พี่เห็นลูก
ก็จะมีขาจรบ้างพนักงานห้างบ้างพี่
อ๋อ
ครับ
แล้วเปิดถึง4 ทุ่มเลยอ่ะโอ้โหเปิดดึกนะดึกนะ
ก็ แต่ 3 ทุ่มก็เริ่มเงียบแล้วพี่
นี่ดึก อ๋อเหรอ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็คึกคืนดีไหมอะน้องบอยก่อนหน้าเทศกาลโควิด
ก่อนหน้านี้ดีกว่านี้ฮะ
รอโอ้ดีกว่านี้อีก
ช่วงนี้ก็ drop ๆไปหน่อย
ค่ะแต่ช่วงโควิดนี่ก็ถือว่าเบาบางแต่ถือว่าตอนนี้พี่ถือว่าเยอะนะในความคิดพี่นะเพราะพี่มาเห็นแก๊ปเต็มเลยตอนนั้นแล้วคิวยาวอ่ะ
ครับ
แล้วมาถึงสตาร์ทเลยนะคะทุกคน6 โมงนี่ก่อนมา6 โมงนี่คือยังไม่ขายนะต้องขาย6 โมง
ขนมจีนสองจำเนอะ
มีตำทุกอย่างมีทั้งตำมีทั้งยำเนาะที่ร้านนี้
ครับ เมนูมีหลายรายการครับ
ใช่ มีหลายแผนกนะคะ นี่
ตำเส้น
เหมือนก็เป็นอาหารอีสานนะ
ครับ
นี่เรามาตำเองนี่เราชอบทานด้วยหรือเปล่าน้องบอยหรือยังไง
อ๋อก็ <laughs> จะพูดว่าไง
หรือยังไงจะพัดจะผูกมาตำเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
นัวมาก
เนี่ยแล้วตำอร่อยดู
อันนี้ตำเส้นครับผม
ตำเส้นเอาที่ตำเส้น เอ้ยจะหอมอ่ะหอม หอมปลาร้าหอม
ที่ร้านปลาร้าก็จะหอมๆหน่อย
นะหอมปูหอมปลาร้า
ปลาร้าเรา
โอ้โห น้ำปลาร้านี่มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าน้องบอย <laughs> เคล็ดลับอะไรหรือเปล่า
ครับ อ๋อ <laughs> ไม่มีครับ อยู่ที่วัตถุดิบครับพี่
<laughs> คุณแม่ทุกคนต้องบอกว่าอยู่ที่วัตถุดิบแล้วก็ความสะอาดเนาะความสะอาดแล้ววัตถุดิบ
อยู่ที่วัตถุดิบ ครับ เน้นสดใหม่
เน้นสดใหม่นะคะทุกคน
โต๊ะห้าเนอะ เหล่ากุ้งปลาร้า
ทุกอย่างต้องสดใหม่หมดทุกอย่างนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่สั่งกันได้นะเนาะ
สั่งได้ครับผม
ก็ทำเร็วเร็วมากครกหนึ่งประมาณไม่เกิน 2 นาทีอะ
สั่งรสชาติได้
แต่เพราะว่าลูกค้าเข้ามาเป็นสิบ ก็ต้องทำให้ทันนะคะทุกคน
ก็เริ่มทยอย
เริ่มทยอยมา
ครับถ้าช่วงแน่นๆเลยก็ประมาณ6 โมงไปถึง2 ทุ่มเนี่ยจะเยอะหน่อยครับ
6 โมงถึง 2 ทุ่มใช่ไหมเริ่ม
หลังจากนั้นก็จะบาง
อ๋อค่ะ โอ้โห แล้วธรรมดาส้มตำขายกลางวัน
ๆใช่ครับ
น้องบอยทำไมถึงเลือกขายตอน6 โมงถึง2 4 ทุ่ม็
ก เมื่อก่อน คู่แข่งน้อยครับกลางคืน
อ๋อ
เราขายกลางคืนก็คู่แข่งน้อยด้วย
เออ แล้วพี่โยกก็แปลกเลยนะ พี่ยังเฮ้ยใครจะมากินส้มตำตอน6 โมงวะ <laughs> แล้ว
ใช่ครับผม แต่เดี๋ยวนี้เยอะแล้วนะพี่
อ๋อเหรอ
ส้มตำกลางคืนเดี๋ยวนี้เยอะแล้วครับ
เหรอตลาดร้านของเราเป็นร้านใหญ่นะ คนเยอะอะ ตอนแรกพี่เคยเห็นเฮ้ยใครจะมากินวะตอนแรกคิดในใจก่อนนะยังไม่ได้ทำ
ครับ
ใครจะมากินนะเนี่ยส้มตำตอน6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มเนี่ย2 ทุ่มก็ยังมีมากินอยู่นะ
ครับผม
คือขายได้ตลอดเลยอะของ เรื่องยำเรื่องส้มตำนี่นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษา
อ๋อเหรอเออเขาชอบถึงดึกๆหิวๆกันมา
ขายราคานักศึกษา ครับผม ช่วงแรกๆนี่ สตาร์ท25 บาทเองพี่ส้มตำ
อ๋อเริ่มจากสตาร์ทที่ 25
ตอนนี้ผมก็เริ่มปรับขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าวัตถุดิบ
มันเริ่มมีราคา
หลายอย่างเริ่มขึ้นมาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นที่30หรือเปล่าน้องบอย 30 40
ครับก็สตาร์ทที่30
อ๋อจาก25นะคะทุกคน เนี่ยช่วงที่เราคุยกันเนี่ยน้องบอยตามประมาณ2-3ครกแล้วอะ <laughs> อืม ครกเลยนะ
อันนี้เกาเหลากุ้งสดครับพี่
เออนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเราจะสั่งเกาเหลากันนะทุกคนเดี๋ยวแอนสั่งเมนูมาละเดี๋ยวแอนจะให้น้องบอยทำให้แอนทานเนาะแล้วเราจะไม่กวนน้องบอยมากแล้วเราจะคุยแค่พอหอมปากหอมคอแล้วก็เดี๋ยวจะให้ถ่ายตอนน้องบอยทานดีกว่า
โต๊ะห้าหนู
นะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูของน้องบอยทำให้แอนเลยเนาะโอเคค่ะ
ครับ ไข่เค็มเนาะ
เรา เรากุ้งสุกผัดไทยไข่เค็มนี้ของพี่ใช่ไหมบอย
อ๋อ นู่นครับผม
โอเค
ดับอีกแล้วหนู
อืม นี่ค่ะเขาก็จะรัวรัวรัวเลยใส่เครื่องไปรัวๆนะคะไม่ยั้ง ห้ามยั้ง <laughs> ใส่เครื่องไปห้ามยั้งเลยทุกคนมาเลยค่ะ
ออกหวานได้นะพี่นะ
ได้ค่ะได้เลย ทำไวมาก
อืม ดูเพลินอ่ะ
เหมือนแบบเหมือนแข่งอะไรอะก็หายใจไม่ทันนะพี่หายใจ
เออ
เหมือนแข่งเลยนะพี่
ไม่ทันนะใช่ใช่เหมือนแข่งตำส้มตำ
ก็ไม่ไม่ทันลูกค้า
โอ้เหมือนแข่งตำส้มตำอ่ะพี่ก็จะเหนื่อยแทนบอยแล้วนะเนี่ย
ต้องไว
ขนาดเราดูยังเหนื่อยเลย
<laughs> เออแต่ดูเพลินเลยนะ
เอาแบงค์ 20ให้น้องหน่อยพี่เก
เพลิน อื้อหือ นี่มาแล้วค่ะอันนี้ของแอนเนาะนี่
นี่ไข่เค็ม
น่ากินมาก
โอ้โห ดูสีสันนะ คือไม่เกิน2 นาทีเราจะได้กินแล้วเพราะต้องทำเวลาแบบเราฝีมืออะต้องเป็นฝีมือจริงๆนะล้วนๆนะ
พอมาแล้ว
น้ำมือจริงๆอ่ะเรียกน้ำมือจริงๆอันนี้ตำไข่เค็มนะคะของแอน
ไข่เค็ม
แล้วก็เหลา
พอ
ไปเนี่ยเขาลวกกุ้งไว้รอแล้ว
อ๋อเขาลวกกุ้งไว้รอแล้วของเราจะเป็นเหลากุ้งสุกนะอันนี้อีกเมนูหนึ่ง
ข้าวโพดโต๊ะห้าไงหนู
นะ
อันนี้เหล่ากุ้ง
อ่า เหลาเนี่ยคือเหมือนก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเหลาเกาเหลาใช่ไหม
ก็จะไม่ใส่เส้นมะกออะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ตอนแรกพี่ก็เอ้ยเหลาคืออะไรวะอะไรเงี้ยพี่เพิ่งเคยได้ยินนะเออแปลกดี
เออ ก็คือไม่ใส่เส้นมะละกอก็คือเรียกเกาเหลาเหมือนเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวอะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือไม่ใส่เส้นใช่ไหม
อ่า
อาจจะมีอีกแผนกหนึ่งใช่ไหมคะจะมีหลายๆแผนกมีแผนกยำแผนก ทำเหลากุ้งสุกเนาะอันนี้เป็นส้มตำ ปูก็ตัวใหญ่
ใส่ไม่เกรงใจคนกินเลยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ
<laughs> เออ <laughs> แล้วเรียกว่าเหมือนวิ่ง100 เมตรอะหรือวิ่งผลัดอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือต้องวิ่งทำเวลาเลยอะเออ จะหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยดูตำเนี่ย
เพลินมากอะ
<laughs> โอ้โห
ช้าไม่ได้ครับ
เออช้าไม่ได้
หาไม่ได้
ช้าไม่ได้ตังค์อะ
ลูกค้ารอนะถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วยิ่งเร็วยิ่งได้เยอะเนอ
อ่าน่าดีครับถูกต้อง
อ่า จะมีลูกมือคอยเสิร์ฟคอยอะไรนะทุกคน
ของพี่โตเก้านะ โตเก้าเหมือนกัน
เมนูเขาเป็นแถวเลย
เรียบร้อยแล้ว ของน้องปอ ไก่ปลาร้า จ้า
นะคะทุกคนตอนนี้นะลูกค้ามารอเป็นแถวเลย คือทำแบบ
ตอนนี้ลูกค้ามาหนาแน่นแล้วนะครับ
ถ้าเกิด เนี่ยอย่างที่
ตอนนี้หนาแน่นแล้ว ตอนที่เรามาทีแรกเนี่ยแทบไม่มีคนนะมีเราเป็นเจ้าแรก
บอยบอก ใช่ เพราะว่าเรามาลองไง
แต่ลูกค้าน่าจะรู้เวลาเพราะว่าเปิด6 โมงเย็นแต่เราเนี่ยมาก่อนเวลา
สตาร์ทเลย ใช่ บางคนเขาสั่งก่อนนะโทรมาสั่งก่อนนะแล้วมาถึงรับได้เลย
อ่า โทรมาสั่งตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมบอย
ดูเวลา
ครับผม
มีโทรมาสั่งตั้งแต่เมื่อวานนะเพื่อจะกินวันนี้
นานๆข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเฮ้ยส้มตำเจ้านี้ถ้าไม่ธรรมดาเนี่ยต้องโทรสั่งข้ามวันเนี่ย
สั่งข้ามวันเลยพี่ต้องห้า
<laughs> โอ้โหเรียกว่าลูกค้าประจำหนาแน่นมากทุกคน มีบรรยากาศก็คือโหเดี๋ยววันหลังจะให้พักตากล้องดูนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าส้มตำยำนะคะแล้วก็มีไก่มีคอหมูย่าง มีทุกอย่างอะครบเลยอะ มะละกอวันหนึ่งน่าจะใช้เป็น10-20 ลูกเลยมั้งเนี่ยดูแล้ว <laughs> ใช่ไหม โอ้โห นี่โอ้เดี๋ยว
ตำคนเดียว
ตำคนเดียว
อันนี้ตามคนเดียวเนาะ
ใช่ครับ
มือตำคือมือตำคนเดียว
มือตามนี่คือบอยคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมผมคนเดียวเลย
เฮ้ยนี่ตำอะไรเนี่ย ตำอะไรเนี่ยบอย
ก
มีขาไก่ด้วย
็
มีขาไก่อ่ะ
อันนี้ขาไก่ปลาร้าครับผม
อ๋อ โอ้โหมีทุกอย่างอ่ะที่ต้องการอ่ะน่ะ
โต๊ะ10หนูของน้องปอ
ทุกคนคะมาค่ะ เจ๊แอนจะชิมแล้วนะจะอดใจไม่ไหวแล้วมาเลยค่ะนี่ ตำไข่เค็ม โอ้โห ทุกคนกุ้งนะ นี่ค่ะปลากรอบไข่เค็มมาเลยค่ะ อือหือ แซ่บ เฮ้ย คน เฮ้ย น้ำบอยนี่ใช้ได้เลยอ่ะ น้ำมือของบอยอ่ะ รสชาตินี้เลยอ่ะ อร่อยมาก เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ อร่อย นี่ก็มีปลากรอบให้ด้วย นะคะแต่เส้นของเขานะทุกคน เส้นของเขาอะเส้นมะละกออะไม่มีกุ้งด้วยนะ กรอบมาก ฟังเสียง ถูกใจเลยอ่ะ มาเลยค่ะ อื้อฮือ อืม อร่อย ทุกคนต้องชอบ นี่แล้วอีกอย่าง อันนี้ยังไม่เคยกิน เหลากุ้งสด เหมือนเกาเหลาอะ แล้วเขาจะเป็นกุ้งสดให้เราเนี่ยเห็นไหมทุกคน เฮ้ยอันเนี้ยนะเป็นเมนูแปลกนะไม่รู้สิอาจจะไม่แปลกก็ได้มั้งแต่แอนยังไม่เคยกินอะ ครั้งแรกนะ กุ้งสดๆอะ มาทุกคน อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเหลากุ้งสด เหลากุ้งสดนี่คือยังไงแอบถามน้องบอยมาแล้วคือเหมือนส้มตำนั่นแหละเพียงแต่เราอะไม่ได้ใส่เส้นเข้าไปเป็นกุ้งเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหลากุ้งสด มาค่ะเดี๋ยวแอนจะชิมให้ดูปูปลาร้า มา อื้อฮือ คน กลิ่นของปูปลาร้ากลิ่นของส้มตำ นี่แล้วกุ้งสดๆนะ แล้วรู้เปล่ากลิ่นอะไรที่แอนได้อะแอนได้กลิ่นผักชีอะ ผักชีใบจักอะ เฮ้ยอร่อยว่ะไม่เคยกินนะเนี่ย อืม กุ้งตัวใหญ่นี่เมนูนี้เป็นเมนูที่เพิ่งเคยกินนะครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะเดี๋ยวรู้กันที่แต่น้ำปลาร้าเขาหอมอะ เดี๋ยวนะ อ๋อหางกุ้งออกก่อน อืมเป็นเมนูแปลกอะ ครั้งแรกในชีวิตนะ แล้วเขาใส่ผักชีใบจักแถวบ้านเรียกว่าผักชีใบจักอะ <chuckles> หอมอะ มาเลยค่ะ อืม อืมนัวนัวเฮ้ยนัว ปลาร้านัวมากเลยทุกคน มา นี่มาถัดไปเลยอันนี้นะคะ อะไรนะ ส้มตำยำคอหมูย่างเออยำคอหมูย่าง
ยำคอหมูย่าง
นี้เราจะมีคอหมูย่างนะคะที่น้องทำให้นี่ มีหมูชิ้นใหญ่ๆเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะทุกคน ชิ้นใหญ่อะ อืม ยำนี่ใช้ได้เลยคอหมูอะ นุ่ม ไม่เหนียว เฮ้ย มันก็ถูกใจถูกใจถูกใจหอม หอมเขาย่างอะมันเป็นยำคอหมูย่างทุกคนนี่ อื้อฮือ มิน่าล่ะ ร้านเนี้ยลูกค้าประจำเต็มเลยนะ มีทุกอย่างอะเมนูอะไทยอีสานลาวมีทุกอย่างเลยนะคะ อื้อฮือ นัว อืม แต่ที่ชอบมากๆนะบอกนะตอนนี้คืออะไรรู้เปล่านี่ เหลากุ้งสดปลาร้า ปูปลาร้า เฮ้ยอร่อยเหรอ น้ำปลาร้าเขาเอามาจากไหนเนี่ยอร่อยจัง อืม มา อื้อฮือ นัวมาก ทุกคนจะอิ่มแล้วเนี่ย <chuckles> คนเต็มร้านเลยนะ แอนขอกินต่อนะทุกคนเกรงใจ เดี๋ยวทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้แอนหน่อยนะเดี๋ยวรอบหน้านะคะแอนจะพาทุกคนไปชิมอะไรที่ไหนนั้นเนาะ ห้ามพลาดรอบนี้นะแอนจะฟาดให้เรียบเลยส้มตำเมนูที่ร้านเนี้ยส้มตำจ่าบอยใครผ่านไปผ่านมานะ แวะเห็นร้านนี้นะคะคือ เอกลักษณ์คืออะไรรู้ปะลูกค้าเต็มร้านเลยคิวยาวหน่อยนะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนน้องเขาได้เลยแต่จะโทรมาก่อนล่วงหน้าจะดีมากๆเลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ใต้คลิปเนาะหลังคลิปนี้เนาะ โอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวแอนไปก่อนนะแอนจะชิมก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ อืม อันนี้นัว อืม หอมปลาร้า อื้อฮือ ปลาร้าต้มสุกอร่อย เห็นไหม อืม โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อ เราไม่เคยกินเมนูนี้ได้ไงเนี่ย อื้อฮือ อร่อยมากอะจริงๆตำปลาร้าอร่อยอะเนี่ย รสชาติโอเคเลย